สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เป็น FC หรือแฟนคลับของนุกธนดลนะครับวันนี้เป็นวันที่นุกดีใจที่สุดใน3โลกเลยครับผมเป็นวันที่พูดได้ว่าน่าจะโล่งอกแล้ววันนี้นะครับนุกจะมากดเงินเพื่อที่จะไปใช้หนี้ให้กับพ่อกับแม่ครับแต่ว่าจะทำเป็นเซอร์ไพรส์นะแจ็คเนาะ
Okay.
จะทำเป็นเซอร์ไพรส์ครับผมที่จะเอาใส่กระเป๋าตัวนี้ไป เป็นเงินมูลค่า 2,800,000 บาท 2,800,000 บาท
2,800,000 บาท
เดี๋ยวมารอดูนะครับเดี๋ยวจะไปกดเงินไป โอ้โหหนักมากครับทุกคน ผมไม่เคยที่จะแบกเงิน เยอะขนาดนี้รถนะพี่ ผมไม่เคยที่จะแบกเงินเยอะขนาดนี้ทุกคนแจ็คยกมือ
หนักครับ
หนักครับแล้วเงินมันเป็นปึกเป็นก้อนนะอมเนาะ
3 โลอ่ะ
อมจับเรียบร้อยแล้ว
3 โลอ่ะ ผมเป็นคนไปถอนวะ
หนังอีหลีหนังอีหลี
ครับ
คือ มันเป็นความใฝ่ฝันของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับที่ เราทำงานแล้วก็ หาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แล้วเราสามารถมาปลดหนี้กับครอบครัวได้ คือมันเป็นเงินที่เยอะมากแล้วก็เป็นเงินที่น่าภูมิใจมากๆเลยสำหรับตัวผมนะ ผมก็ว่าจะเอาไปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่แหละ อันนี้คือหนี้ทั้งหมดที่ครอบครัวผมติดมาณตอนนี้เลยเนี่ยครับ มันก็สุดยอดมาก เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในรถ จะเจอกันในรถ นี่เป็น รถของพี่ออนนะครับต้องขอบคุณพี่ออนขอบคุณพี่ออนในคลิปด้วยนะครับ ยืมรถพี่ออนกลับบ้านครับผมเพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ นี่ ตันตันตัน ว้าว ไม่เคยคิดเลยว่าจะมี moment แบบนี้ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้800,000 บาทนะครับผม ทุกคนดูนี่ครับ อันนี้1 ล้านบาท 1,800,000 น้ำพักน้ำแรงที่ เราหามาได้ครับผมก็จะไปใช้หนี้ให้กับพ่อกับแม่ให้ครอบครัวไม่เป็นหนี้ต่อไปครับตอนนี้ภูมิใจมากๆ สวัสดีครับผมวันนี้เรียบร้อยครับต้มไก่บ้านๆนะครับผมแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าต้ม
เนื้อวัว
ต้มเนื้อวัวต้มเนื้อวัว แล้วก็มีผักด้วยมีแก้วพร้อมนะครับ คือรสเด็ดจริงๆถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับบ้านหนองขาลิ้นนะ อำเภอ
ตำบลป่าปอ
ตำบลป่าปออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นแวะได้บ้านของปู่กับย่านุกธนดลนะครับผมคือบรรยากาศดีมากดูติด ขอบสระนะครับผมสระหมู่บ้าน
ครับ ครับสวัสดีครับ
จะมาให้
บอกนี่คุณแม่นะ
วันนี้ก็เลย ต้มไก่ให้ปู่กับย่าอานะครับอาของ นุกธนดลต้มไก่ถ่าหลานไส้ ต้มแบบบ้านๆนะครับก็นุกธนดลว่ากินเผ็ดครับ แต่พริกว่าไส้หรอก นะครับ
นั่นน่ะถ้วยนั้นน่ะเอาไว้ให้เธอนั่นน่ะ
อันนี้
ถ้วยนั้น
นุกธนดลเห็นก็ขยงแล้วนะครับ
เผ็ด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 นี่
นะครับนี่ก็ต้มเนื้อครับว่ากล้าซื้อมาหลายครับเพราะว่าเนื้อ เพราะว่าช่วงนี้วัวเป็นโรคนะครับมันไม่ปลอดภัยก็เลยไม่อยากให้กินเท่าไหร่นะครับเป็นห่วงสุขภาพของนักร้องนะครับ
รสชาติไม่เปลี่ยน อะไรแพทย์ก่อนไปปู ย่า นี่อากับอาว ครบครับแต่ว่าขาด น้องกับพี่ไปพี่ก็ไปน้องก็ไปสอบพี่ก็ไปทำงานนะครับก็ขาด
เหลืออย่างเดียวไม่ได้ หนึ่งกบนะ
แมน
เกิดมา
ไปไง
เพราะว่าหนึ่งกบไปน้ำ กบปกติ ลูกเกอร์ชอบนึ่ง
แบตตีเบิดวะ พ่อแบ่งยังไง
พ่อแบ่งสูง
พ่อแบ่งเลย
ในกระเป๋า
เอาพ่อแบ่งนะพ่อ อยู่ใส่อยู่ใส่
มันว่าหนึ่งครบไปมันก็หนึ่งไว้
เราไม่หลายเลยเนาะต้มไก่กับหนึ่งกบไปน้ำ
อยู่ใส่
ในกระเป๋า
มันเนียมย่านมือนั่นขาใหญ่เฮ้ยจะย่านเขานะโอ้
อยู่ใส่
พอเป็น
ตัว
นี่นี่บ่
แม่
อะไรจกมาเบิ่ง
อีหยังแน่เลย
จกมาเลย
แม่ตัวเข้าแม่
ยัง
อะไรบ้างเนี่ย
เข้าแม่ครับ
อะไรบ้างเนี่ย
ไม่ต้องเข้าแม่
เบิดแล้วเบิดแล้วว่าแบ่งที่ไหน
นี่เด้สายตานี่เด้โอ้สายตา
โอ้หายใจชัดหายใจชัด
เจี๊ยบเจี๊ยบ โอ้
อะไร
โอ้ยยาก็
กระดาษครับ
power bank
power
power bank
power bank ของนุกธนดล
พ่อกินเขาเลยพ่อ
ไอ้ยานั่งเว้ย
เฮ้ย เดี๋ยวออกกล้อง
อันนี้คือ นะครับ ตั้งใจที่จะเอามาให้พ่อกับแม่นะครับในวันนี้
โอ้ย
ตั้งใจ
ว่าไม่ยาเนาะ ดีใจเบิด
มาพี่
โอ้นี่หลายนี่หลายสัญญา อันนี้นะครับคือน้ำพักน้ำแรง ที่ทำงานมาได้ หาเงินมาได้อดหลับอดนอนนะครับ กว่าจะได้มาก็ ถือว่าเหลืองเติบ เหลืองเติบ
จอยอ่ะ
เลี้ยงพ่อแม่
พ่อกับแม่เป็นหนี้จะได้ก่อน เป็นหนี้จะได้
2.6 ล้าน
2.6 ล้าน อันนี้ก็ น้ำพักน้ำแรงอีหลี นะครับเอามาให้พ่อกับแม่ ตั้งใจดิตั้งใจตั้งแต่ปีก่อนตั้งแต่ไปยกไข่ใหม่ๆเลย คือมึงต้องดังมึงต้องดังเท่านั้น ปีก่อนแต่ปีนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว สิ่งแรกที่คิดถึงคือหนี้ ที่ครอบครัวเป็น คืออย่างที่ทุกคนว่าเนาะ การที่ไม่เป็นหนี้ เป็นลาภอันประเสริฐ
ใส่ หัวหัวตา ก็สิได้นอนรับตานอนรับตาไรทีนี้ลูกประสบความสำเร็จ
พ่อเคยบอกไว้พ่อกับแม่เคยบอกไว้ว่า ถ้าเอาหนี้มาใช้ให้เนี่ยเงินเดือนพ่อก็จะเหลือเยอะ แล้วก็ใช่แล้วก็จะไม่ได้พะวงว่าจะต้องใช้ นั่นนี่ นี่แหละคือสิ่งที่ลูกตั้งใจหามาให้ ถึงอาจสิ
น้องอุ้มว่าอย่างว่างกระเป๋า ว่างใส่ว่างว่าง
ถึง
ดีแล้วมี
หา power bank
ถึงอาจจะ
โอ้แบงค์ดี
บ่ว่างกระเป๋าเฮียครับ
บอกว่างไปตรงนั้นเลย
อันนี้เป็นเงินมูลค่าพ่อติดหนี้เท่าไหร่ก่อนถึงเบิดเลยถึงเบิดเลย
2.6 ล้าน
2.6 ล้านบ่ วันนี้ก็กดมาให้2,800,000กดมา2,800,000อันนี้คือ1 ล้านจับเบิ้ง เงินล้านเงินล้านเงินล้านอันนี้ก็เงิน1 ล้าน อันนี้800,000 บาท อันนี้ลูกเต็มใจเป็นน้ำพักน้ำแรงจริงๆน้ำพักน้ำแรงนี่แหละคือ เมื่อยอยู่ ออกงานเมื่อย
เมื่อยก็ต้อง
แต่ว่าออกงานเมื่อยอยู่แต่ว่าการที่เราได้ใช้หนี้ให้กับพ่อกับแม่เนี่ยที่เขาจมมาตลอด จมมาตั้งแต่เขาจำก้มได้เลย พ่อกับแม่เป็นหนี้ แต่จมแต่เรื่องหนี้แหละแต่ไฟฝันที่จะเป็นนักร้องก็เพราะที่จะปลดหนี้ นี่ อันนี้ก็
นี่ก็ ดีแล้วล่ะมีความสำเร็จแล้วล่ะคือตั้งใจไว้
บอกเลยว่าอาจจะ ไม่ได้ใบปริญญามาให้แต่ว่า
ต้องมีใบ
ได้ใช้หนี้ให้
มีใบนี้
ก็ได้
ใบปริญญา
บางคน
ก็เป็นสิ่ง
เขาอันนี้ก็
หนึ่งแต่มันก็ไม่ถือว่าจำเป็นที่สุด
ตั้งใจ
คือกำลังใจ ที่ลูกคนหนึ่งได้หามาโปะหนี้ให้พ่อกับแม่เนี่ยนี่คือกำลังใจในการทำงาน
รถมันตีนั่น
ความฝันครับผมความฝัน
บ่ดอก
ความฝันมีไว้ให้พุ่งชนครับผม อย่าไปย่อท้อ อย่าไปยอมแพ้ครับ คือบางสิ่งบางอย่างมันต้องแลกมาด้วยความอดทนจริงๆ แลกมาด้วย
คิดไว้ก็ มันก็
เราต้องฝ่าฟัน
คือกันแล้ว
ครับผม
มีความหวัง
นุกธนดลก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ถ้าไม่มีพี่ๆ FC ในวันนั้นก็คงจะไม่มีนุกธนดลในวันนี้ ก็คงจะไม่มี เงินก้อนโตเพื่อมาปลดหนี้ให้กับพ่อกับแม่ คือมันเป็นความฝันของเด็กน้อยบ้านๆคนหนึ่งที่ กูอยากจะเป็นนักร้องกูอยากจะหาเงินมาปลดหนี้ให้พ่อกับแม่ นี่คือความฝันคือความฝันวันนี้มันเป็นจริงนะครับ สามารถทำให้บุพการีทำให้พ่อทำให้แม่ หายจากการเป็นหนี้ได้ มันคือลาภอันประเสริฐจริงๆครับผมขอบคุณพี่ FC ทุกคนครับ จับมือหน่อยสิ เฮ้ย สุดยอดสุดยอด สุดยอด
ครับ ก็
ทำไมมือสั่น
อยากจะฝากแล้วก็
มันเยอะจริง
นะครับมือนี้นะครับถือว่า ลูกธนดลนะครับลูกชายคนโตนะครับ ก็ถือว่าได้เดินมาตาม ความฝันของตัวเอง ได้มาถือว่าก้าวใหญ่มากนะครับ ในความ คิดในความหวังของตัวเขาเอง
พูดหน่อยสิ
แล้วก็ของพ่อแม่ครอบครัวนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่
ยิ้มได้ด้วย
กำลังจะทานข้าวเที่ยง แต่ว่า อาหารหาลงมาแล้ว
เย็นเบิดแล้ว
มาเจอเซอร์ไพรส์ของนุกธนดลวันนี้
ครับ
ถือว่าเป็นมื้อที่พิเศษมากๆนะครับ เป็นมื้อที่ อร่อยมากๆนะครับ ก็ขอให้
ตัวเนี้ยมันเย็น
เปิดที่ยัง
นุกธนดลศรีมิวสิ
มันยังเย็น
เย็น
กนะครับ
ว่า
ก็ขอให้จงรักษาสุขภาพร่างกายนะครับ
กินเดี๋ยวนี้ล่ะ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับ ขอให้ คิดสิ่งใดนะครับ ก็ขอให้สำเร็จทุกสิ่งอย่าง ขอให้เจริญเจริญไปข้างหน้า ขอให้มีความ โด่งดัง ขอให้มีความ เป็นที่รักนะครับ ของแฟนคลับนะครับ ทุกๆคน ที่ขาดเหลือไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้มีพระคุณนะครับ ผมต้องบอกว่าเป็นผู้มีพระคุณมากๆนะครับสำหรับครอบครัว สิริแววของเรานะครับ ถ้าไม่มีพวกคุณไม่มีพวกท่านนะครับ ก็จะไม่มี ครอบครัวสิริแววที่ลืมตาอ้าปากได้ในวันนี้นะครับ
มันมีวันนี้วันนี้วันนี้
ก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนทุกๆท่านจริงๆครับ จากครอบครัวสิริแววครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ
โอเคครับตอนนี้ สำเร็จครับผมสำเร็จครับ การเซอร์ไพรส์
เอากินมาดิ
นะครับ ก็สำหรับฝากถึงสำหรับคนที่ตอนนี้กำลังหลงผิดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเถียงพ่อเถียงแม่ด้วย เป็นการที่กำลังหลงผิดทุกๆอย่างเลยคือเราสามารถหันกลับมาแก้ไขได้ครับ
มันมีหลายๆล่ะโอ้ยนาย
เราสามารถหันกลับมาแก้ไขได้ แล้วก็ทำให้มันดีกว่าเดิมได้เหมือนกับผมในวันนี้
ตัวกับใจซาผู้ใดก็ได้ว่าสิ
ขอบคุณพี่ FC ทุกคนครับ เดี๋ยวพวกเรากินข้าวกันดีกว่าเนาะ คงจะอิ่มแล้วแหละคิดว่า
อิ่ม
โอเค
โอ้ย
สำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราครอบครัวสีแววขอลาไปก่อนครับ
ครับ
ขอบคุณครับผมบ๊ายบา
ครับสวัสดีครับ
ย โอเค